สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้นางสิมาคัดแยกขวดกับกระป๋อง เอาไปขายจ้าเป็นรายได้เสริม อันเขาเพิ่งเปิดจ้าร้านขายขวด ก็เลยสิมาลองเฮ็ดเบิ่งจ้า มันก็ดีอยู่เด้อจ้า มันเป็นราคาได้เงินดีอยู่ เพราะว่าเขาให้เป็นใบนะจ้ะ เขาบ่ให้เป็นกิโลคือบ้านเราเนาะ เนี่ยจ้ะ กระป๋องใบละสิบ สิบเซนจ้า ขวดใบหนึ่งก็สิบเซนจ้า สิบเซนบาทนี่ร้อยเซนเป็นหนึ่งดอลลาร์จ้า หนึ่งดอลลาร์ก็แล้วแต่อ่าอ่าเงินขึ้นเงินลงบ้านเราเนาะจ้าเนาะ ตอนนี้ประมาณยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองบาทหนึ่งดอลลาร์เนาะจ้าเนาะ นางก็หัวแต่สิเฮ็ดมื้อแรกละจ้า เพราะว่าขวดนี่ก็บ่ได้ไปย่างถือถุงย่างหาเก็บคือบ้านเราเด้จ้า อันนี้นางก็เอามาจากหม้องที่อั่นนางทำงานอ่าทำความสะอาดบาร์เบียร์ล่ะจ้า ก็เลยเอามาลองเบิ่งว่าสิได้เท่าใดมื้อนี้เนาะจ้าเนาะ มาลงมือคัดกันเลยจ้า เขาสินับให้เราเองว่าซั้น อิหยังพอได้เงินเราก็เฮ็ดไปเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าเรามีโอกาส มันเป็นเราไปทำความสะอาดเราก็มีโอกาสได้เก็บมีสิทธิ์เก็บมาเราบ่ได้ไปถือถุงยางเก็บจ้า อังสิเลือก แต่ว่าเขาอั่นให้ให้ปนกันได้อยู่จ้า พอยกไหว บัดนี้ส่วนกระป๋องเนาะจ้ะเนาะ คันเป็นบ้านเราแม่นบ่จ้า เขาสิทุบ ทุบให้มันหย่อ มันสิหนักกว่าที่เราขายเป็นใบจ้า แต่อันนี้นางขี้คร้าน ขี้คร้านทุบมันสิหนวกหูบ้านเขา เอาแบบนี้เลย คัดแล้วแล้วจ้า ขวดของเราอะ กับกระป๋อง ไปพี่น้อง พาไปขายเบิ่งมื้อแรกสิได้จักเหรียญได้จักบาท ไปนำกันเลยจ้า
Haha, I won.
จ้า ตอนนี้เราก็มาฮอดร้านขายขวดแล้วจ้า เห็นบ่จ้า เห็นรถต่อคิวบ่ เขาก็มาขายคือกันล่ะจ้า <laughs> มาแล้วจ้า ไปขายมาแล้วพี่น้อง กระป๋องสองร้อยห้าสิบสาม ขวดสามร้อยเจ็ดสิบสาม ได้หกสิบสองดอลลาร์กับหกสิบเซนต์จ้า ขายขวดครั้งแรกจ้า ของสิมีพนักงานเลือกให้